สีสันสีจัดจ้านเลยพี่น้องเนาะสีจัดขนาดเลยพี่น้องพูดนะท้ายสูงอยู่ประมาณ135บวกได้ตัวนี้น้อยงัว16,500แต่ว่าตัวนั้นใหญ่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากโพนทรายร้อยเอ็ดใหญ่ยาวงาม18,500เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้16,500เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอา เนาะสองตัวเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้คึกคักพี่น้องเวียดเขาคนไทยซื้อหลายพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องเนาะพูดอ่ะ เวียดเขามาหลายหลายพี่น้องเนาะข้างงัวจะเป็นใหญ่คอยชมมื้อนี้มีทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อมีเบิดทุกสายพี่น้องเนาะสนใจอยากเอางัวเขาเลี้ยงช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องสำหรับราคางัวเหมาะแห้งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกอัปเดตราคาเนาะพี่น้องเนาะงัวงามหลายพี่น้องเนาะ มาชม งัวงามเพิ่นทางนี้ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะงัวงามแม่สาวงาม เบิ่งงัวงามเพิ่นโอ้เพิ่นได้ขายแล้วตัวพี่น้องทางเพิ่นได้ขายกันแล้วเนาะ งัวงามเพิ่นได้ขายกันแล้ว เบิ่งทางพี่งัวงามผู้ใดเนาะทางพี่พี่น้องเนาะสามแม่สาวงามๆของเพิ่น ย่างมาทางพี่พี่น้อง อุ้ยงัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง บรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คึกคักมาหาหอยลบเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะหอยลบ เพิ่นได้มาสองตัวงามๆเพิ่นกำลังต่อรองกันของหอยลบ ตัวหนึ่ง สีออกด่างๆตัวหนึ่งสีแดงๆ
อะไรขาย
เอา4,500ไป
โอ้ย สี่พันจ่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเปิดจังไหนคู่นี่
ตัวนี้5,500ตัวนี้6,500
โอ้15,500 16,500โอ้ตัวนี้แปลกเด้อพี่น้องเป็นสีแปลกๆสีออกแฟนซีสวยๆพี่น้องเนาะ16,500ต้นโตดีสีสันดีตัวนี้เป็นสายเนื้อสายอันนี้เพิ่นพี่น้องเนาะสายโครงเพิ่น16,500งัวราคาหมื่นกว่าๆพี่น้องเนาะเอานี่แต่ว่าตัวนี้15,500ตัวนี้พี่น้องเนาะ15,500เพิ่นเปิดไว้ห้อยมากเพิ่นเปิดไว้2ตัวอ่ะแต่ว่าเพิ่นได้มาหลายอยู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เบิ่ง16,500ตัวนี้พี่น้องเนาะ อยู่ไสอีกอยู่ทางพุ่นอีกมีอยู่บ่
ครับอยู่ในลูก
โอ้แม่ลูกอีก
ตัวนี้แม่สาวตัวแม่เดียวครับ
โอ้
ตัวแม่สาว14,000ตัวผล15,000
โอ้เดี๋ยวสิไปถ่ายทำมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยลบก่อน
082
082 29
29 11069
11069ห้อยลบจากลุ่มผูกเพิ่นใดมาตัวนี้15,500ตัวนี้16,500เนาะ
ครับผมแม่
สองแม่สายเพิ่นตีเป็นสายเนื้อราคาเนื้อแหละพี่น้องเนาะ
ครับผมสายขุน
แต่ว่างามของเพิ่นอยู่เด้งามทั้งสองตัวโดยเฉพาะตัวนี้พี่น้องสีดีสีงามสีแปลกๆหัวหลายเนาะห้อยลบเนาะได้ขายกันแน่อยู่บ่
ไปขายตัวเดียวครับ
โอ้ได้ขายตัวเดียวอ้าวมันหมานครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่อีกเอาเบอร์โทรห้อยลบคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะมาทางพี่เนาะ <laughs> อ้าว <laughs> แม่สาวของหอยลบพี่น้องเนาะแม่สาวของหอยลบแล้วก็แม่ แม่นี่เป็นจักบาทก่อน 14,500 14,500 ของหอยลบเด้อพี่น้อง 14,500 ของหอยลบเฮ้อ แม่ลูกเปิดจังไดบาดนี้ โอ้ลูกขายแล้วยังแม่ ลูกมันเพิ่นขายแล้วตัวนี้ 14,500 ของหอยลบเด้อพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นให้มาเมื่อหันนี่ 14,500 ตัวเพิ่นจูงอยู่เท่าใดก็แม่สาวนั่น 14,000 โอ้ 14,000 งามเด้อพี่น้องตัวนั้น 14,000 งามดีตัวนี้ 14,500 เพิ่นเปิดไว้ ขออนุญาตเพิ่นมาทางพี่ 14,500 แม่โค้งพี่น้องสูงอยู่ประมาณ150ได้โดยประมาณพี่น้องเนาะของหอยลบเด้อพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวตัวนี้14แม่สาวนี่ 14,000 เนาะ 14,000 เนาะลูกเนาะของหอยลบคือเก่าเด้อเบอร์โทรหอยลบเพิ่นแจกมาแล้วพี่น้องเพิ่นให้มาแล้ว งามอยู่พี่น้องตัวนี้ไปตาเอาไปเลี้ยงเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์พร้อมผสมแล้วตัวนี้เบิ่งเมือกเพิ่นพี่น้องพร้อมผสมแล้วเป็นแม่สาวถ่ายสูงอยู่ประมาณ140บวกได้พี่น้องเนาะงามของเพิ่นอยู่สีสันดีต้นโตดีดีพี่น้องเนาะนี่ งามอยู่พี่น้องเนาะของหอยลบพี่น้องเนาะ มันมาได้อลูกเด้อมันมา เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้พี่น้องคึกคักพอสมควรมาเบิ่งแม่สาวหน่อยงามงามทางพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกบ่เนาะทางพี่เนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้องขออนุญาตครับ ตัวนี้เปิดจักบาทครับ
3,500
13,500 แม่สาวเขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องยาวอาลาดต้นโตน้ำไตดีดีพี่น้องเนาะ 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ แม่นี่แหละครับนี่
6,500 ครับ
16,500 โอ้ 16,500 แม่เป็นแม่แยกลูกเด้เนาะ
บ่ครับแม่สาว
โอ้แม่สาวคือกันโอ้ตัวนี้แม่สาวกันท้ายสูงอยู่145บวกพี่น้องเป็นแม่สาวเด้พี่น้องตัวนี้พร้อมผสมเลยพี่น้องพร้อมผสมเนาะพร้อมผสม 16,500 ตัวนี้เป็นตะเลี่ยงเป็นตะสื่อของเพิ่นพี่น้องงามต้นโตดีเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะราคากับพ่อต่อรองพี่น้องเนาะราคาหน้าต่อรองทั้ง2ตัวอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
098
098
602
602
5933
5933พี่น้องเป็นตะเลี่ยงทั้ง2ตัวพี่น้องตัวนี้พร้อมผสมตัวนี้แม่สาวหน่อยอยู่แต่ว่าต้นโตดียาวๆงามๆเพิ่นพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม งานต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยว มื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะ คึกคักเวียดเขาคึกคักแฮง คึกคักอีหลีพี่น้องเนาะหัวงามทางผีเพิ่นบ่ทันได้สอบถามเพิ่น เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะทางผีพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่อยเรื่อง มาแล้วเนาะ นี่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะสองแม่สาวน้อย <laughs> ของเฮาเปิดจักบาทครับ 10,500 โอ้พี่น้อง 10,500 เด้อพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้อง 11,000 กับ 500สีออกนวลๆเป็นแม่แยกลูกงามๆใหญ่เด้อพี่น้องเนาะราคาหมื่นต้นๆแม่บ่น้อยเด้อพี่น้องแม่บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ แม่บ่น้อย10,000 กับ 1,000 กับ 500พี่น้องเนาะแม่บักใหญ่ พุ่นน่ะ ยาวงามต้นโตดี สีสันดี ถือว่าแม่น้ำเนาะ ถือแห้งพี่น้องหมื่นกว่าๆแม่แยกลูกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะบักใหญ่บ่น้อยเด้ ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น 094 298 7809 พี่น้องงัวราคาไปตัดเอาไปต่อยอดพี่น้องถูกๆพี่น้องเนาะ 11,000 กับ 500งามงามพี่น้องพุ่นน่ะตัวบักใหญ่ คำว่างามของผมคือมันเป็นตาต่อยอดได้พี่น้องเนาะเป็นตาต่อยอดได้ของเพิ่นอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมัน งัวสีออกนวลๆ 11,000 กับ 500แม่ลูกกันแม่ลูกเปิดจังได๋ครับ แม่ลูกเปิดจังได อุ้ยพี่น้อง ท่อกันตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้แห้งสองตัวพี่น้องเนาะราคาเดียวกันแม่กับลูกอุ้ยพี่น้องมีหนาพิเศษคือกันเด้อพี่น้องหนาเพิ่นพิเศษคือกัน 11,500 โอ้แม่เพิ่นลูกเพิ่นลูกหัวตาลูกแรกอยู่เนาะแม่ลูกแรกอยู่เด้อพี่น้องไปต่อไปต่อยอดลูกผู้แล้วลูกแม่ต่อไปเพิ่นว่า ราคาเบาๆบ้านๆเฮา 11,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้สองตัว โอ้พี่น้องราคางัวมื้อนี้ไปตาซื้อเลี้ยงเพิ่นมาจากไสฮึ สามารถเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ขอเบอร์โทร 099 032 9362 พี่น้องเนาะ2ตัว 11,000 กับ 500ลูกผู้ได้พี่น้องเนาะอันนี้แม่เพิ่นพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมคุณราคางัว สวัสดีครับขออนุญาตครับผมอันนี้พ่อพันธุ์เด้พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นแล้วหน้าตารอคักเนาะรอคักลูกผู้ใดฮู้บ่
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้เนาะแต่ว่างามนี่เป็นงัวงามหน่อยเพิ่นพี่น้องบักผู้น้อยงามๆเพิ่นเปิดไว้จังไดครับ
เปิดไว้16,000ครับ
16,000 สายพัฒนาสายพอพันธุ์เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอ
คุ้มฝูง
คุ้มฝูงได้เลยพี่น้องเนาะ 16,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไส
มาจากโพนทรายครับ
โพนทรายร้อยเอ็ดเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ครับผม
ท้ายต้นน้ำนะครับตัวนึง
โอ้อีกตัวนึงตัวนั้นเท่าไหร่น่ะ
ตัวนั้นเปิด 18,500
11,500 18,500แม่นบ่18,500ขออนุญาตทาง
คุ้มฝูงได้คือกัน
พอคุ้มฝูงได้คือกันงามคือกันพี่น้องพุ่นน่ะแต่ว่าสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาพุ่นน่ะสูงขึ้นมาพุ่นน่ะสีสันสีจัดจ้านเลยพี่น้องเนาะสีจัดขนาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะท้ายสูงอยู่ประมาณ135บวกได้ตัวนี้น้อยงัว16,500แต่ว่าตัวนั้นใหญ่แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากโพนทรายร้อยเอ็ดใหญ่ยาวงาม18,500เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้16,500เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะสองตัวเนาะ
ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับ081ครับ
081
928 1933
928 1933พี่น้องสองตัวมีแต่อนาคตพอพันธุ์เอาไปเป็นพอ คุ้มฝูงได้ทั้งสองตัวขอบคุณหลายๆมันครับผมต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ได้ขายแล้วบ่ครับผม ยังแม่สาวหน่อยเนาะแม่สาวหน่อยเปิดจังไดครับตัวนี้ เปิดจังได
12,000ครับผม
เท่าไหร่ก่อน
12,000
12เนาะ12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยต้นโตแข้งขาหน้าตาต้นโตเบิ่งเอาพี่น้องน้ำไตแข้งขาดีเบิดเชื่องๆหูเนาะคือเชื่องเถอะอีหล่ายืนนิ่งเลยพี่น้องเนาะนะ12เพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มพี่น้องเหลือตัวเดียวแหละเพิ่นว่าเนาะอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
062
062
9
89 57 517พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่สังจาก อาจสามารถร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะ12ต่อรองได้เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆหมานครับผม ครับผมยางมาทางพี่น้องเนาะ อ้าวมื้อนี้บ่เห็นพอมีไปไสน้อบ่ได้ขายเนาะครับเนาะ <laughs> ยังมื้อนี้อ้าวเป็นจังไดของเฮาโคมนี่เปิดจังได
ซื้อน้ำเพิ่น
โอ้ซื้อไปเลี้ยง
20,055ครับ
เท่าไหร่ก่อน
20,055ครับ
25,500โอ้พี่น้องแม่บักใหญ่ ซื้อน้ำหอยมีบ่นี่เนาะ
ซื้อน้ำเพิ่นอยู่นี่ผมก็ซื้อมาหันครับ
เออโอ้แต่ซื้อใช่ก่อน หอยมีเนาะโอ้นั่นเด้หอยมีมานล่ะสวัสดีครับ <laughs> โอ้ได้ขายแล้วเนาะหมานแต่ว่าเพิ่นก็ได้งัวใหญ่งัวงามไปเลี้ยงเนาะ25,500โครงสร้างดีดีแม่นยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นได้ลูกสาวไปเลี้ยงแล้วหอยมียังอยู่บ่ เหลืออยู่บ่
เพราะว่านี่ล่ะใครเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้ยหมานแล้วมื้อนี้หมานแล้วหมานแล้ว
ใครเพิ่นนี่ล่ะอาจารย์
<laughs> โอเคเอาครับผมมันหมานอ่ะมาปิดคลิปกับหอยมี่นี่ล่ะเพิ่นบ่ได้ขายกะมาปิดคลิปนำเพิ่นเอาเพิ่นไปขึ้นปก <laughs> เพิ่นหมานขอหมานนะเพิ่นอ่ะ
ใครเพิ่นนี่ล่ะบ้านนาสามัยเฮานี่ล่ะนี่
โอ้หน้าสมัยยโสเฮานี่โอเคเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงแม่โครงสร้างดีเนาะอ่ะมันหมานเด้อหอยมีเด้ออ่ะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือเมืองเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ